ในปี 2018 อุตสาหกรรมดนตรีถูกเขย่าให้สั่นสะเทือนและพังทลาย ด้วยการมาถึงของเกิร์ลกรุ๊ปวงหนึ่ง พวกเธอพุ่งเข้ามาและระเบิดชาร์ตเพลงทั่วโลกด้วย Pop Stars เพลงป๊อปที่แสนติดหูของพวกเธอ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครที่ไม่รู้จักชื่อของ K/DA ด้วยสไตล์ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ทั้งเครื่องประดับร่างกายแปลกประหลาดอย่างหาง ที่แฟนๆ คิดว่าเป็นของจริง รวมถึงท่วงทำนองที่แปลกใหม่ และความสามารถอันเป็นเอกลักษณ์ที่หลากหลายของสมาชิกแต่ละคน ทั้งหมดนี้ส่งให้สี่สาวดังเป็นพลุแตกภายในค่ำคืนเดียว ซึ่งสมาชิกของพวกเธอก็ได้แก่ อาริ อดีตดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งวงการดนตรีป๊อป ผู้ซึ่งหันหลังให้กับชื่อเสียง เพื่อแลกกับโอกาสที่จะได้สรรสร้างดนตรีแบบที่เธอต้องการ เธอคือผู้นำและหนึ่งในผู้ก่อตั้งของ K/DA แม่จิ้งจอกของรังที่เต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บและเสียงดนตรีที่แสนดุดัน และอีกหนึ่งดีว่าที่ร่วมมือกับอาริในการสรรหาและสร้าง K/DA ร่วมกันกับเธอ ก็คือนักร้องสาวปริศนาผู้ลึกลับ และอันตรายราวกับเงามืด เธอคือเอเวลิน ผู้ที่มีเสน่ห์แสนดึงดูดที่ยากจะมีใครเทียบเทียม เธอปรากฏในหน้าหนึ่งของนิตยสาร Gossip ทุกฉบับ คนรักของเธอเปลี่ยนหน้าไปไม่ซ้ำแต่ละวัน พร้อมกับข่าวลือการหายไปอย่างไร้ร่องรอยของพวกเขาในวันรุ่งขึ้น สมาชิกคนถัดไปของ K/DA ก็คืออาคาลิ ฮิปฮอปนินจาผู้แก่กล้าในวิถีแห่งแรปเปอร์ ศิลปินผู้ที่มีแฟนๆ หลั่งไหลเข้ามาติดตาม เพราะ aesthetic แนว street ของเธอ รวมถึงเนื้อเพลงที่เสียบทะลุเข้าไปในหัวของคนฟัง ราวกับโดนซัดด้วยคุไนเธอก้าวเข้ามาร่วมกับ K/DA เพื่อคว้าโอกาสในการปฏิรูปวงการ และก้าวขึ้นไปเป็น Golden Child of Pop คนถัดไป อีกหนึ่ง talent ที่ได้มาร่วม slay กับ K/DA ก็คือไคสะ นักเต้นตัวท็อปของโลก ผู้แสดงความเป็นตัวเอง ผ่านท่วงท่าที่แสนงดงามและลื่นไหล รวมถึงความสามารถทางกายที่รวดเร็ว จนสามารถหลบรถสปอร์ตความเร็วสูงในการถ่ายทำ MV Pop Stars ได้อย่างง่ายดายจนเหล่าสตันแมนต้องอึ้งไปตามๆกัน ทั้ง 4 สาวได้ร่วมกันทำให้คนทั้งโลกได้ Feel the Rush ไปกับท่วงทำนองของพวกเธอ และได้โชว์การแสดงสดในการแข่งขัน World Championship 2018 ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ และหลังจากนั้นความนิยมของพวกเธอก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ แฟนๆ ทั่วโลกพากันจับตาดูความเคลื่อนไหวต่อไปของ K/DA และสิ่งที่พวกเขาได้ยินจากไอดอลทั้ง 4 คนนี้ก็คือ ความเงียบงัน เป็นเวลากว่า 2 ปีที่เหล่า K/DA หายไปกับกลีบเมฆไร้ซึ่งสัญญาณว่าพวกเธอจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ซึ่งในขณะที่เหล่าแฟนๆ เริ่มจะถอดใจและคิดว่าปรากฏการณ์แห่ง Pop Stars น่าจะเหลือเพียงเรื่องเล่าในอดีต
The baddest, we the baddest.
Baddest do what the baddest do. The baddest do. We the best.
ท่ามกลางความตกตะลึงของแฟนๆ เหล่า K/DA กลับมาอีกครั้งด้วยเขี้ยวเล็บแหลมคมเช่นเดิมในเพลง Baddest สาวแสบทั้ง 4 กลับมาปรากฏในแสงไฟ เป็นสัญญาณว่าพวกเธอพร้อมแล้วที่จะกลับมาทวงบัลลังก์และนำให้ยุคสมัยของพวกเธอวนกลับมาอีกครั้ง ซึ่งใน All Out อัลบั้มใหม่ล่าสุดของพวกเธอ สาวๆทั้ง 4 ก็มีลุคใหม่ที่ได้เปิดตัวมาพร้อมกับ More เพลงล่าสุดของพวกเธอที่ได้เป่าสติของแฟนๆทั่วโลกให้ระเบิดอย่างบ้าคลั่ง เริ่มด้วยอาริ หลังจากที่ได้ใช้เวลาไปนอนพักผ่อนริมชายหาดจนพอใจ แม่จิ้งจอกสาวผู้นี้ก็ได้กลับมานำสุดยอดเกิร์ลกรุ๊ปเพื่อพาพวกเธอไปสู่ระดับใหม่แห่งเสียงดนตรี และขโมยลมหายใจจากเหล่าผู้ชมให้หายไปตลอดกาลด้วยเอฟเฟกต์ของ Ability ที่เปล่งประกายไปด้วยแสงเพชรพลอย และเสียงเพลงที่เป็นธีมหลักของ K/DA All Out ราชินีจิ้งจอกคนนี้ พร้อมแล้วที่จะขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์สูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ต่อมาก็คือแรปเปอร์สุดเดือดที่จะมา set stage ให้ไหม้เป็นไฟไปด้วย lyric ของเธออาคาลิพุ่งกลับมาใน K/DA หลังจากที่เธอประสบความสำเร็จกับการออกร่วมสร้างผลงานไปกับวง True Damage ตอนนี้เธอพร้อมแล้วที่จะกลับมาเร่งเครื่องให้กับเหล่าเพื่อนสาวตัวแสบของเธอ ใน costume ล่าสุดของ All Out อาคาลิที่จะตีลังกาผ่านสตูเป็นภาพเบลอ พร้อมสีสันสุดแสบและหมวกกันน็อกเสือโคร่งอันเป็นเอกลักษณ์ สาวคนถัดมาก็คือเอเวลิน ผู้ที่กลับมาพร้อมกับแฟชั่นสุดเชือดเฉือน หลังจากที่หลบอยู่ในเงามืดของวงการดนตรีมาอย่างยาวนาน และปฏิเสธทุกโอกาสจากหลากหลายเอเจนซี่ที่ต้องการตัวเธอ สุดท้ายเอเวลินก็กลับมาพร้อมกับเหล่า K/DA และทวงคืนตำแหน่งดีว่าตัวร้าย ด้วยแววตาสุดเย้ายวนใจของเธอ ทั้งแว่นตา high fashion ชุดเปิดเผยแสนรัดรูป และกรงเล็บเพชร ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครคือตัวแม่ของ K/DA และสำหรับ choreographer ประจำกลุ่ม ไคสะได้ใช้เวลาเกือบ 2 ปีในการออกค้นหาแรงบันดาลใจใหม่ๆไปทั่วโลก ฝึกฝนเทคนิคการเต้นรูปแบบใหม่ และสุดท้ายก็นำไอเดียใหม่ๆเหล่านั้น กลับมาเติมให้กับเพื่อนของพวกเธอ และด้วย costume ใหม่ของเธอใน All Out เธอพร้อมแล้วที่จะโชว์ท่วงท่าที่สวยงาม การโจมตีทุกครั้งจะนำมาซึ่งเสียงดนตรี และนอกจากนั้นก็ยังมีแว่นตาสุดพิเศษที่ทำให้เธอพร้อมจะ spiral ให้คนทั้งโลกได้เห็นอีกด้วย แต่หลังจากความสำเร็จในการออกผลงาน งานพรมแดงเองก็เป็นสิ่งที่ไคสะจะต้องฝ่าฟัน เธอจึงปรึกษาตัวแม่ด้านแฟชั่นอย่างเอเวลิน เพื่ออัปเกรด costume ของเธอให้ออกมาเป็น K/DA All Out ไคสะ Prestige Edition ที่แสนสวยงามและทัดเทียมกับความยอดเยี่ยมในการเคลื่อนไหวร่างกายของเธอ ซึ่งสกินทั้ง 4 นี้ก็จะเปิดขายพร้อมกับ chroma หลากหลายสี แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือสี Baddest ที่จะทำให้คุณสามารถโฉบเฉี่ยวไปใน Summoner Rift แบบที่ตัวร้ายเขาทำกัน และเมื่อเสียงดนตรีของเพลง More เริ่มเบาลงจนใกล้จะจบ เสียงใสใหม่ก็ดังก้องขึ้นมาเติมเต็มบทเพลงของ K/DA แสงส่องสว่าง และเราก็ได้พบกับเซราฟีน ศิลปิน ผู้ก้าวขึ้นมาร่วมงานกับ K/DA ด้วยน้ำเสียงอันน่าตื่นตะลึง และความสดใสราวกับพระอาทิตย์ เซราฟีนคือศิลปินอินดี้ผู้ที่มีความใฝ่ฝันอยากจะก้าวขึ้นสู่เวทีของตนเอง และในขณะที่เหล่า K/DA กำลังพักผ่อนเพื่อหาแรงบันดาลใจ ตอนนั้นเองที่เอเวลินได้ยินเสียงของเธอ และพริบตาหลังจากนั้นเซราฟีนก็ได้มายืนอยู่ในสตูดิโอเดียวกับเหล่าศิลปิน ที่เธอเห็นเป็นดังไอดอลของตัวเอง และหลังจากนั้นผ่านการฝึกฝนทั้งด้านเสียงร้องและการเต้นอย่างหนักหน่วง จากศิลปินเดี่ยวที่เล่นดนตรีในห้องนอนของตัวเอง และมีผู้ชมเพียงไม่กี่คน เซราฟีนก็ได้กลายมาเป็นดาวรุ่งพุ่งทะลุฟ้า ศิลปินที่ทั่วโลกจับตามองในฐานะผู้ที่มีส่วนร่วมกับอัลบั้มใหม่ล่าสุดของ K/DA ซึ่งเส้นทางในการตามล่าคว้าฝันของเซราฟีนกับเหล่า K/DA นั้น ก็ถูกเล่าออกมาผ่านสุดยอด Ultimate Skin ของเธอ ไม่ว่าจะเป็นความ comfy สไตล์ lo-fi ฮิปฮอปในสกินอินดี้พร้อมกับเจ้าแมวเบาของเธอ หรือความเริ่มเป็นมืออาชีพในสกิน Rising Star ที่ต้องใช้เวลาว่างทั้งหมดของชีวิตในการแกะท่าเต้น จนมาถึงร่างสุดยอดของเธอในสกิน Superstar ที่จะมาสาดโน้ตเพลงของ More ได้อย่างทัดเทียมกับสมาชิกหลัก ซึ่งใน 3 ร่างก็จะมี Visual Effect Sound Effect และท่า Recall รวมไปถึงบทเพลงที่เพื่อนร่วมทีมจะได้ยินในแบบเฉพาะของแต่ละสกินด้วย โดยในสกิน All Out ของ Seraphine จะปลดล็อกทั้ง 3 ร่าง ผ่าน questline ที่จะเริ่มขึ้นเมื่อคุณซื้อสกิน เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับเรื่องราว และประสบการณ์ไปพร้อมๆ กับตัวเซราฟีนเอง ซึ่งสำหรับทุกสกินของ K/DA All Out และของเซราฟีนในร่างซูเปอร์สตาร์นั้น ก็จะมาพร้อมกับ emote ท่าเต้นในเพลง More ที่ตรึงตาตรึงใจแฟนๆทั่วโลก เพื่อให้คุณและเพื่อนๆ สามารถเปิดคอนเสิร์ต K/DA All Out ใน The Rift ได้ทุกเวลาที่คุณต้องการ และหลังจากการพยายามกันอย่างยาวนาน ผลงานของสาวๆ K/DA ทั้ง 5 ก็ถูกจารึกลงไปในประวัติศาสตร์ โดยการขึ้นโชว์เปิดการแข่งขัน World 2020 ที่กรุงเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ซึ่งแฟนๆ ทั่วโลกเนี่ยก็ต่างยอมรับกันว่าโชว์นี้มันเป็นโชว์ที่ ว่าไงเดีย จะตราตรึงในใจพวกเขาไปอีกนานแสนนาน แต่เส้นทางของเหล่า K/DA และเซราฟีนก็คงจะไม่ได้จบลงเท่านี้ ประวัติศาสตร์แห่งวงการเพลงจะยังคงดำเนินต่อไป ส่วนพวกเราก็คงได้แต่รอ รอให้พวกเธอพร้อมและออกมาสร้างสรรค์เรื่องราวของอัตราสังหารสุดแสบอีกครั้ง และนั่นแหละครับก็คือวิดีโอแนะนำเนื้อเรื่องสกิน K/DA All Out แล้วก็เช่นเคย ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเกม League of Legends ไม่ว่าจะเป็นด้านเนื้อเรื่อง หรือว่า gameplay ต่างๆ ก็สามารถกด subscribe ติดตามช่อง The Game Room ของเราได้สำหรับวันนี้ผม Mac The Game Room ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใน Summoner Rift ครับ
I know you want some more. 准备好就一起走，Giving it all. Now I got it, so keep going. You look like you could use some more. Now I got it, never running low. Yeah, I got more than enough, let it up and away. You know I got it like boom, boom, blow your mind. Never giving less, and it's how it'll stay. You know I got it like all day, all the time.